รู้ไหมครับ เคยมีเมืองเล็กๆ เมืองหนึ่งในจีน ที่ควบคุมการเงินครึ่งประเทศ และยังเป็นที่ตั้งของธนาคารเอกชนแห่งแรกของจีน ก่อนที่โลกจะรู้จักคำว่าโอนเงิน วันนี้ผมพาทุกคนมาเยือนผิงเหยา เมืองโบราณที่ยังมีลมหายใจ ที่นี่คือเมืองมรดกโลกที่ยังคงสภาพสมัยราชวงศ์หมิงไว้เกือบสมบูรณ์ เดินแต่ละก้าวเหมือนเรากำลังเหยียบอยู่บนเส้นของเวลา นี่แหละครับ หัวใจของผิงเหยา รื่อเฉิงชาง ดราฟแบงค์ ธนาคารเอกชนแห่งแรกของจีน ที่ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม เขาคิดค้นระบบโอนเงินผ่านตั๋ว ส่งเงินจากผิงเหยาไปทั่วประเทศจีน โดยไม่ต้องพกแม้แต่เหรียญเดียว เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของเช็ค และระบบแบงก์ยุคใหม่เลยก็ว่าได้ แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือโชว์ที่ชื่อว่า See You Again ผิงเหยา โชว์นี้ไม่ใช่แค่การแสดง แต่มันคือการเดินทางเข้าไปในใจของประวัติศาสตร์ สองร้อยสามสิบสอง ชีวิต เดินทางจากผิงเหยาไปไซบีเรีย เพื่อปกป้องสายเลือดของเจ้าของธนาคาร เจ็ด ปีผ่านไป กลับมาแค่คนเดียว ไม่มีเวที ไม่มีที่นั่ง เพราะเราคือตัวละครในเรื่อง ทุกฉาก ทุกเสียง ทุกสัมผัส พาเราดำดิ่งเข้าไปในเรื่องจริงเมื่อร้อยกว่าปีก่อน ที่นี่ทำให้ผมเข้าใจว่าธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เริ่มจากตึกสูง แต่มาจากความเชื่อใจและความเสียสละที่หยั่งรากในหัวใจคน ถ้าคุณกำลังมองหาจุดเริ่มต้นใหม่ บางทีคุณแค่ต้องมาฟังเรื่องเล่าจากอดีต เพื่อเตือนใจว่าแค่เมืองเล็กๆ ก็เคยเปลี่ยนทั้งประเทศมาแล้ว See you again ผิงเหยา แล้วคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป